วันนี้นะครับผมมาตามหาโครงกะโหลกนะฮะในเกม Eye ภาคนี้กันนะครับผมก็จะเป็นยังไงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเล ยซึ่งอันดับแรกนะครับผมจะต้องทำการตามหารูปนะฮะทั้งหมด
Here we go!
4 รูปก่อนเนาะเพื่อวาร์ปไปที่เกม Eye ภาคก่อนนู่นเลยนะฮะก่อนที่จะมาเป็นภาคนี้นะฮะโอเคดังนั้นเราก็ต้องตามหารูปภาพก่อนเลยนะฮะซึ่งรูปภาพก็ซ่อนไม่ง่ายไม่ยากเกินไปนะครับโอเค มาเก็บรูปนี้กันนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะเจอครบหรือเปล่านะครับโอเคเหลืออันสุดท้ายอีกอันนึงมันก็จะต้องอยู่อีกชั้นบนนะฮะดังนั้นเราต้องขึ้นไปชั้นบนนะฮะผมเพื่อไปทำการตามเก็บอีกรูปหนึ่งนะฮะเป็นรูปสุดท้ายนะครับผมแล้วก็มาทำการเก็บอีกรูปหนึ่งนะฮะตอนนี้เป็นรูปที่4แล้วนะฮะ ชึบโอเค มาต่อมานะฮะเราก็มาที่ห้องข้างล่างนี้นะฮะผมต่อมานะฮะเราก็มาทำการจุดชนวนเลยนะฮะเพื่อที่จะวาร์ปไปอีกด้านหนึ่งนะฮะตอนนี้ผมคิดว่ามันจะอยู่ประมาณตรงนี้นี่เจอไหมเอ่ยนี่ผมเจอแล้วนะฮะอันนี้ก็จะเป็นกะโหลกอันที่1นะฮะนี่เป็นการเก็บอันแรกนะฮะอันที่2แล้วก็มาเปิดลงเปิดตรงเปิดตู้ดูก่อนนะฮะเผื่อจะมีเนาะลองสำรวจดูปึ๊บจึ๊บเหมือนจะไม่มีนะเฮ้ยตอนนี้ เดี๋ยวปิดเสียงก่อนเนาะกันลิขสิทธิ์นะฮะตอนนี้โอเค ไม่มีนะฮะต่อมาก็คือหมดแล้วผมเคยลองหาไปแล้วนะฮะโอเคต่อมาเราก็มาลองวิ่งตามหาอีกโครงกระโหลกอันหนึ่งนะฮะโอเคจึ๊บจึ๊บไม่รู้จะเจอป่ะนะลองหาดูกันข้างล่างข้างล่างข้างหลังวิ่งข้างหลังวิ่งมีใครอยากนั่งดูผีไหมทุกคน ดุมบดุมฉันนั่งอยู่ Star Keep วิ่งหนีผี ผีขึ้นมาไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมมันอยากขึ้นมาแต่มันขึ้นมาไม่ได้นะฮะกดดู eyes นะฮะ เหมือนแต่ยังไม่เจอนะฮะอันสุดท้าย มันอยู่ตรงนี้เปล่าตรงนี้ไหมหรือว่าตัวนี้มันกินไปนี่ที่มันนั่งอยู่นะฮะตอนนี้ผมพยายามดูอยู่นะฮะว่าเราจะหาเจอหรือไม่นะฮะ <laughs> ไม่โดนนะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะก็ถ้าเจออีกอันนึงยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกนะฮะก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ